ดวงรายสัปดาห์สำหรับชาวราศีกันย์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ หก มีนาคม ในเรื่องของการงาน ในสัปดาห์นี้อาจจะต้องเป็นในเรื่องของการรอคอยความสำเร็จ การงานของคุณจะต้องลงมือลงแรงในการทำงานพอสมควร คุณอาจจะต้องใส่ใจในรายละเอียดเกี่ยวเรื่องการงาน และอาจจะรอผลที่ค่อนข้างมากพอสมควร คุณอาจจะติดปัญหาเกี่ยวเรื่องของการงานของคุณบ้าง ทำให้คุณไม่สามารถดำเนินงานต่อได้ ซึ่งปัญหาเหล่านั้นอยากให้คุณค่อยๆพินิจพิจารณาและขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งก็อาจจะช่วยแก้ปัญหาหรือบรรเทาในเรื่องปัญหาการงานของคุณได้ในสัปดาห์นี้ ในเรื่องของการเงิน การเงินอยู่ในช่วงของการรอคอยเกี่ยวกับการเงินที่คุณจะได้รับ คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวของคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพร่างกาย หรืออุบัติเหตุแม้กระทั่งเกี่ยวเรื่องของการศึกษาของบุตรหลานของคุณ ก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายของคุณได้ในสัปดาห์นี้ การเงินของคุณช่วงนี้ค่อนข้างจะตึงมือเลยทีเดียว ฉะนั้นอยากให้คุณวางแผนค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องจ่ายในช่วงสัปดาห์นี้ ก็จะช่วยบรรเทาในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการเงินของคุณได้มาก ในเรื่องของความรัก ความรักสำหรับคนที่มีคู่ คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณโดนยึดเหนี่ยวอะไรเอาไว้ทำให้คุณไม่สามารถเป็นอิสระหรือสบายตัวได้เลยทีเดียว คุณอยากจะมีชีวิตที่เป็นเหมือนคนธรรมดาทั่วไป แต่อาจจะต้องรอคอย ซึ่งคู่ของคุณอาจจะต้องทำงานในถิ่นแดนไกล หรือไม่ค่อยมีเวลาให้คุณทำให้คุณต้องรู้สึกห่อเหี่ยวในหัวใจพอสมควรเลยทีเดียวสำหรับคนโสด คนโสดช่วงนี้อาจจะยังไม่สามารถที่จะหาคนใหม่ได้ เนื่องจากว่าคุณค่อนข้างที่จะยึดติดกับคนเก่าๆที่ผ่านพ้นเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณยังไม่สามารถสลัดความคิดความรู้สึกและความคิดถึงกับคนเก่าของคุณได้ทำให้คุณไม่สามารถที่จะคบคนใหม่หรือศึกษาดูใจกับคนใหม่ของคุณได้ ดังนั้นช่วงนี้หากคุณค่อยๆทำใจได้แล้ว ก็ควรจะเปิดใจ เพราะยังมีสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณอีกมากมาย